ท่านโฮจิมินห์ประกาศอิสรภาพจากฝรั่งเศสในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่นี่ค่ะจัตุรัสบาดิง และถึงแม้ว่าท่านจะถึงแก่อสัญกรรมก่อนที่จะเห็นการรวมชาติเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ แต่ว่าด้วยความรักที่ชาวเวียดนามมีให้กับท่านโฮจิมินห์นะคะ ศพของท่านค่ะเก็บเอาไว้ที่นี่สุสานโฮจิมินห์อยู่ที่กรุงฮานอยเมืองหลวงของเวียดนาม เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ชาวเวียดนามหรือว่าจะเป็นชาวต่างชาติเองจะต้องมาเยือนถ้าเกิดว่ามาที่ฮานอยค่ะ เมื่อวันที่ สอง กันยายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ประธานาธิบดีโฮจิมินห์ได้อ่านคำประกาศอิสรภาพต่อหน้าชาวเวียดนามกว่า ห้าแสน คน ที่มารวมตัวกันที่จัตุรัสบาดินแห่งนี้ เดิมทีจัตุรัสนี้ฝรั่งเศสเจ้าอาณานิคมได้สร้างไว้ แต่ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นจัตุรัสบาดิน เพื่อระลึกถึงการจราจรบาดินที่ต่อต้านฝรั่งเศสเมื่อช่วงปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบ ปัจจุบันใช้เป็นสถานที่ประกอบรัฐพิธีสำคัญสำคัญของเวียดนาม เช่น การสวนสนามของทหารในวันชาติ ส่วนอาคารสุสานโฮจิมินห์สร้างด้วยหินอ่อน หินแกรนิต และไม้มีค่าจากทั่วประเทศ สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก หลังจากโฮจิมินห์ถึงแก่อสัญกรรม เมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ในบริเวณสุสานมีทหารกองเกียรติยศในชุดเครื่องแบบเต็มยศสีขาว ยืนรักษาการอยู่ตลอดเวลา กลางห้องมีแท่นหินตั้งโลงแก้วบรรจุร่างของโฮจิมินห์ไว้ ภายในห้ามถ่ายรูปอย่างเด็ดขาด สุสานจะปิดช่วงเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน เพื่อนำศพโฮจิมินห์ไปทำความสะอาดและเปลี่ยนน้ำยาที่รัสเซีย การเก็บศพของโฮจิมินห์ไว้ขัดกับความประสงค์ของลุงโฮที่ต้องการให้เผาร่างท่านไป แล้วนำเถ้าอัฐิไปบรรจุไว้ทั่วทุกภาคของเวียดนาม ติดกับสุสานของท่านโฮจิมินห์นะคะ ก็คือบริเวณของทำเนียบประธานาธิบดีค่ะ ซึ่งในอดีตโฮจิมินห์เองก็เคยพักแล้วก็ทำงานอยู่ในนี้ สิบห้า ปีนะคะ ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ และทุกวันนี้ที่นี่ก็คืออีกหนึ่งจุดประวัติศาสตร์นะคะ ที่ทุกคนควรจะมาเยี่ยมชม ถ้าเกิดว่าได้มาที่ฮานอย จะเห็นนะคะว่าห้องหับต่างๆของท่านโฮจิมินห์ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องกินข้าวหรือว่าห้องทำงานล้วนแล้วแต่เรียบง่ายทั้งสิ้นค่ะ ทำเนียบประธานาธิบดีสีเหลืองสร้างในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เพื่อเป็นบ้านพักของข้าหลวงผู้สำเร็จราชการฝรั่งเศสประจำอินโดจีน สมัยโฮจิมินห์ยังมีชีวิตอยู่ได้ใช้ที่นี่เป็นสถานที่ทำงาน ปัจจุบันเป็นสถานที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของเวียดนามค่ะ ถัดจากทำเนียบประธานาธิบดีมีบ้านไม้หลังเล็กๆที่ลุงโฮใช้เป็นที่อยู่อาศัยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ใต้ถุนบ้านยังเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ที่โฮจิมินห์ใช้เป็นที่ประชุมคณะโพลิตบูโรกับนายทหารสำคัญสำคัญวางแผนรบกับทหารอเมริกันในช่วงสงครามเวียดนาม บริเวณทางเดินข้างบ่อน้ำมีรากของต้นไซปรัสที่โผล่ขึ้นมาเหมือนกับเป็นพระเดิน บางคนก็เรียกว่าต้นพระพุทธเจ้า ในบริเวณยังมีสวนดอกไม้และสระน้ำ รวมทั้งอาคารหมายเลข ห้าสิบสี่ ที่มีห้องทำงานประดับรูปของคาร์ล มาร์กซ์และวลาดิเมียร์เลนิน ห้องพัก อาคารโรงรถที่มีรถสมัยที่โฮจิมินห์ใช้ ยังรักษาสภาพไว้อย่างดีค่ะ
ด้านหลังของสุสานโฮจิมินห์นะคะก็คือพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์ค่ะเป็นสถานที่ที่ใหญ่โตนะคะสร้างเอาไว้เพื่อที่จะรำลึกถึงวีรบุรุษของชาวเวียดนามค่ะด้านในก็จะมีทั้งเรื่องราวแล้วก็สิ่งของต่างๆนะคะที่จะสะท้อนถึงแนวคิดแล้วก็ประวัติของท่านโฮจิมินห์ค่ะ
พิพิธภัณฑ์บอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้ให้ได้มาซึ่งเอกราชของชาวเวียดนาม โดยผ่านการย้อนรอยชีวิตของโฮจิมินห์ โถงกลางอาคารจะพบกับรูปปั้นลุงโฮขนาดใหญ่ยืนอยู่กลางห้อง ภายในพิพิธภัณฑ์จะแสดงเรื่องราวต่างๆมากมาย ทั้งประวัติชีวิตลุงโฮ แนวคิดคอมมิวนิสต์ จำลองสภาพความเป็นอยู่ของชาวเวียดนามในอดีต นอกจากนี้ยังมีประติมากรรมอีกหลายสิบชิ้นที่มาตั้งแสดงในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ
กรุงฮานอยเมืองหลวงของเวียดนามเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของประเทศค่ะและถึงแม้ว่าฮานอยจะมีชื่อเสียงในฐานะที่เป็นเมืองวัฒนธรรมนะคะแต่ว่ามาทุกวันนี้ก็มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วค่ะจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่ามีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการขยายถนนนะคะหรือว่าจะเป็นสะพานหรือว่าจะเป็นสนามบินเองก็มีการต่อเติมทั้งนี้เพื่อที่จะรองรับคนที่มาอยู่ในฮานอยมากยิ่งขึ้นรวมถึงการพัฒนาเศรษฐกิจด้วยค่ะ
กรุงฮานอยของเวียดนามมีอายุครบ หนึ่งพัน ปีแล้ว ตั้งอยู่บนพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำแดง ฮานอยหมายถึงตอนต้นของแม่น้ำ ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์ลี้ สถาปนาเป็นเมืองหลวงเมื่อปีพศหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในชื่อทางลอง หมายถึงมังกรเหิน ปัจจุบันมีการขยายเขตกรุงฮานอยออกไป ครอบคลุมพื้นที่มากกว่าเดิมถึง สาม เท่า
ตลาดที่มีชื่อเสียงของกรุงฮานอยนะคะก็คือตลาดถนน สามสิบหก สายค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะ ถนนแต่ละสายก็จะมีความเชี่ยวชาญในการที่จะผลิตสินค้าแตกต่างกันออกไป แต่ว่ามาถึงวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะปนๆกันแล้วนะคะ อย่างเช่นร้านนี้ค่ะ ร้านขายภาพวาดก็อยู่ติดกันเลยนะคะ กับร้านตัดผมเถิบออกไปอีกนิดนึงก็เป็นร้านขายผลไม้ขายของสดนะคะ แต่เอาเป็นว่ามาเดินที่นี่เนี่ยก็จะสนุกละค่ะ เพราะว่าจะต้องหลบมอเตอร์ไซค์ไปด้วย หลบรถยนต์ไปด้วย แล้วก็การซื้อขายอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถต่อรองได้นะคะ เพราะฉะนั้นมาฮานอยก็ต้องมาที่ตลาดแห่งนี้ค่ะ
ถนน สามสิบหก สาย หรือ สามสิบหก เฟอเฟือง เป็นย่านเก่าแก่ในฮานอย ที่มีชื่อเสียงทางด้านงานหัตถกรรมและสินค้าพื้นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในกรุงฮานอย ตามประวัติเล่าขานว่า กษัตริย์ลี่ไทโท ทรงให้สร้างพระราชวังเมื่อศตวรรษที่ สิบเอ็ด ทรงมีดำริให้ช่างฝีมือต่างๆมาตั้งหมู่บ้านรอบๆพระราชวัง ต่อมาได้กลายเป็นย่านที่มีช่างฝีมือ แยกต่างประเภทงานอาศัยอยู่ และผลิตสินค้าออกจำหน่ายปัจจุบันหากจะหาสินค้างานฝีมือก็ยังคงมาเดินดูกันได้ ถนนสายหนึ่งที่น่าสนใจของฮานอย คือถนนก่อมเดืองก่อมชื้อ หรือถนนเซรามิก เป็นถนนที่มีกำแพงเขื่อนกั้นน้ำ ประดับด้วยเซรามิกโมเสก ตลอดแนวยาวประมาณ สี่ กิโลเมตร เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาในโอกาสฉลองครบรอบ หนึ่งพัน ปีของฮานอย ได้บรรจุในกินเนสบุ๊กว่าเป็นกำแพงเซรามิกโมเสกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยความยาว สามพันแปดร้อยห้าสิบ เมตร พื้นที่ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ ตารางเมตร